ต้องชื่นชมอาจารย์ทั้งสองท่านก่อนนะครับที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ความสนใจกับการ ทำงานในระดับมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ไปเชื่อมต่อกับ ระบบโรงเรียนแล้วก็รวมทั้ง เขาเรียกว่านะมันสร้างกลไกเชิงพื้นที่และชุมชนเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่อันนี้มีความจำเป็นเพราะว่ามันตอบสนองเชิงนโยบายกับกฎหมายอยู่ คือในเชิงกฎหมายเนี่ย อาจารย์ทั้งสองท่านคงเห็นภาพว่า เรากำลังทำในเรื่องของ การพยายามให้มีเขาเรียกนะผู้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาครับ เนาะ โดยเฉพาะขั้นพื้นฐานโอเคมันอาจจะไม่ถึงก็เป็นเจ้าภาพหลัก ใช่ไหมครับเนื่องจากว่าอาสาสมัครเนี่ยเป็นบุคคลที่อยู่ในชุมชนแล้วก็ อยากมามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาแต่เราพบว่าในงานนี้เนี่ย มีความพยายามที่จะ ทำให้เกิดการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งมันเป็นโจทย์อันนึงที่ท้าทายว่า องค์ความรู้หลายๆอย่างเนี่ยมันบางทีมันไม่ได้เริ่มต้นจากตำราด้วย ถ้าเราสังเกตดูนะครับจริงๆแล้ว หลายๆส่วนมันน่าจะมาจากในพื้นที่ บวกกับเขาเรียกอะไรนะพลังขับดันในการเรียนรู้ของเด็กๆซึ่งจะสังเกตว่า อย่างอาจารย์ปนัดดาเนี่ยพยายาม น่าจะเป็นเนื่องจากว่าอาจารย์ สนใจเรื่องจิตปัญญาศึกษาบวกกับเรื่องของน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของที่ทางน่าจะเคยอบรมกับทางมะขามป้อมมานะครับถ้าจำไม่ผิด ก็คือเรื่องของความเชื่อในเรื่องของการเปลี่ยน ขั้วอำนาจในการเรียนรู้อะถ้าพูดง่ายๆนะที่ผ่านมาเราจะพบว่าตัวระบบเนี่ย เราเชื่อว่าคุณครูเนี่ยทุกคนเนี่ยมีอำนาจใช่ไหมเพราะเราเรียนมาเยอะมากเรื่องวิธีการสอนเรื่องคอนเทนต์ต่างๆแต่พอ มาพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ย เด็กมันเปลี่ยนไปตลอดเวลา แต่เราอายุมากขึ้นเรื่อยๆสังเกตไหม ครูอยู่คนเดิมแต่เด็กเปลี่ยนตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยยุคสมัยก็อาจจะไม่เหมือนเดิม ดังนั้นยุคนี้เนี่ยอาจจะต้องมองถึงว่า เด็กอาจจะต้องมองถึงว่าเด็กเขาควรเรียนรู้ด้วยตัวเองมากขึ้น ซึ่งอาจารย์ก็พยายามดึงวิธีการนะครับถ้าเราสังเกตดูตั้งแต่เรื่องของการ ทำงานกับคุณครูให้เข้าใจเรื่องระบบอำนาจในการเรียนรู้ จาก คุณครูต้องส่งอำนาจให้กับเด็กๆเองอันที่สองเรื่องของ น่าจะเป็น concept ของพวกกลุ่มมนุษย์นิยมใช่ไหมครับพวก transformative learning ของ Mersilo เองหรือว่าการใช้เรื่องของ experiential learning การเรียนรู้เชิงประสบการณ์นะครับมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ถ้าพูดถึงสายการศึกษานอกระบบเนี่ยเราก็จะพูดถึง นักการศึกษาเกี่ยวเรื่องของมาคอมโนบ้างมิวซิโร่บ้างนะครับซึ่งในสายผมจะคุยกันเยอะเรื่องนี้แล้วก็เราเชื่อว่าประสบการณ์เนี่ยการที่คนได้เจอประสบการณ์ตรงๆเนี่ย มันจะเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้จริงๆนะครับ รวมผนวกกับในยุคนี้ก็ต้องใช้ active learning เข้ามาช่วยใช่ไหมการเรียนรู้เชิงรุกที่เด็กจะไม่ใช่เป็นคนที่เป็น passive อะเป็น active มากขึ้นในการเรียนรู้นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจคือการสร้างพื้นที่การเรียนรู้ให้เยอะขึ้น นะครับพื้นที่การเรียนรู้นี่มันเป็นเรื่องของพื้นที่ที่เป็น ทั้งปลอดภัยทั้งเคยชินแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ท้าทายซึ่ง เด็กทุกคนผมเชื่อว่ามีแรงจูงใจที่เขาเรียกอะไรนะ สนใจใคร่รู้ในสิ่งที่ มันท้าทายอะไรบางอย่างกับเขาอะนะซึ่งการได้ลงมือทำเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์มากนะครับ ส่วนของท่านอาจารย์รัตนานี่จะสังเกตว่า ถ้าพูดง่ายๆคือเราใช้ความเป็น simple อะ ของพื้นที่กระบวนการที่เรียบง่ายเข้ามาช่วย จะสังเกตว่าที่อาจารย์ใช้บอกใช้วิธีการสอนที่ง่ายๆบางทีหลายๆอย่าง ในพื้นที่เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องใช้โอ้ทุกอย่างที่จะต้องเหมือนกับ ระบบในกรุงเทพมหานครซึ่ง บางทีมันเป็นสิ่งที่จับต้องยากแต่จริงๆแล้วในพื้นที่เนี่ยเรามีวิธีการที่ง่ายๆที่ทำให้เด็กเข้าถึงความรู้และอย่าลืมว่า บริบทพื้นที่เนี่ย มันจำเป็นต่อเด็ก ที่จะทำให้เด็กได้เรียนรู้เพื่อเข้าใจตัวเขาเองด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งอันนี้มันสำคัญมากๆแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจคือ การทำงานร่วมกับคุณครูโดยใช้เขาเรียกนะ ความรู้ความสามารถของทางพื้นที่เองอ่ะ อันนี้ผมว่าอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นเพราะว่าถ้าเป็นกลุ่มเด็กชาติพันธุ์เนี่ยเราจะพบว่า เรื่องของบริบทพื้นที่เนี่ยมันมีความสำคัญแล้ว มันมีประเด็นให้เล่นเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำกินใช่ไหมครับเรื่องของวิถีความเชื่อ นะครับเรื่องของภาษา นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเรามาทำเป็นหลักสูตรจริงๆเนี่ยเราจะพบว่ามันเป็นหลักสูตรที่มันตอบสนองต่อพื้นที่ของเขาได้เยอะมากนะครับ แล้วเขาอาจจะโตกลายเป็นผู้ประกอบการในชุมชนนะครับมากกว่าเดิมก็ได้ นะมากกว่าที่จะต้องวิ่งตามระบบ เข้าสู่เมืองแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ อันนี้เราเจอหลายๆครั้งที่เราพบว่าเด็กกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยวิ่งเข้าสู่ระบบการศึกษาแบบในเมืองพอเข้ามาสู่ในเมืองเสร็จเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคาดคิดอ่ะ พอจบจริงๆแล้วพอทำงานแล้วจริงๆแล้วเนี่ย เขาเรียกอะไรนะเงินเดือนมันชักน้ำไม่ถึงหลังหรอก อยู่ในเมืองอะครับหลายๆคนที่เราเคยเจอเหมือนกันก็คือต้องกลับพื้นที่แล้วก็กลับไปเรียนรู้ในสิ่งที่มันเป็นพื้นฐานของชุมชนเขาเอง ซึ่งมันเป็นการศึกษาที่มันกินได้อะ มันหากินได้มันเป็นสัมมาชีพของเขาซึ่งตรงนี้ผมคิดว่า ตอนที่สุดท้ายเนี่ยที่อาจารย์จะ develop โครงการต่อเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องการ สร้างนวัตกรรมการศึกษาเชิงพื้นที่ซึ่งมันใช้องค์ความรู้ที่มีอยู่ในชุมชนของเขาอะมาช่วยในการขับเคลื่อนนะครับซึ่งก็ต้องใช้หลายภาคส่วนเข้ามาช่วยกันอะ โดยเฉพาะคนที่มีองค์ความรู้ในเรื่องนี้แต่อย่างที่ อาจารย์อาจจะต้องมองถึงก็คือเรื่องของจะพัฒนาตัวอาสาสมัครยังไงให้เขาสามารถ ออกแบบวิธีการเรียนรู้ได้ที่มันแมทกับเด็กในยุคใหม่ๆให้มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต้องขอชื่นชมนะครับอันนี้ให้พี่ต่อเลยไหมครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์เทพอยากชวนต่อเลยว่า ลอง ให้คำแนะนำแล้วก็ให้ภาพของการจัดการศึกษาสำหรับคนทุกช่วงวัยในชุมชนนะคะเรื่องของนอกระบบอะค่ะอาจารย์
ก็โอเคงั้นเดี๋ยวผมมีแชร์ให้บางส่วน
สกรีนได้เลยค่ะ
แชร์สไลด์บางส่วนแล้วบวกกับ อาจจะต้องคุย อาจจะต้อง มองเชื่อมจากโครงการที่ผมทำในช่วงปี2ปีที่ผ่านมานะครับพอทำงานกับเด็กนอกระบบการศึกษาเนาะ กับทางกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาเนี่ยมันก็จะเห็นมิติของการทำงานเชื่อมโยงระหว่าง เด็กชุมชนอะไรพวกนี้เยอะเพราะว่าพอพูดถึงเด็กนอกระบบการศึกษาเนี่ย คุณครูอาจจะมีส่วนบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะมากยกเว้นเด็กเสี่ยงหลุดนะครับคุณครูจะมีส่วนเยอะนะ
เวลาที่เราลงไปทำงานกับเขาจริงๆมันเกิดปัญหาเบื้องหลังเยอะมากเลยค่ะตอนแรกเราเข้าใจว่าเราออกแบบกระบวนการพาเขาอบรมแล้วเขาน่าจะลงไปทำงานได้แล้วแต่พอหน้างานจริงๆค่ะ มันมีปัญหายิบย่อยเกิดขึ้นมาแล้วด้วยการที่เขาไม่เคยเรียนรู้ด้วยวิธีนี้มาก่อนฉะนั้นความมั่นใจหายไปแล้ว ถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาไม่รู้จะจัดการยังไงเพราะฉะนั้นช่วงแรกนกเวียนทั้ง5หย่อมบ้านเลยค่ะจันทร์ถึงเสาร์ ไปหย่อมนี้ไปหย่อมนี้ไปหย่อมนี้ไปพบว่าบางครั้งเนี่ย <coughs> ไม่สามารถเอาเด็กอยู่ได้ต่อให้จัดกระบวนการดีๆดึงความสนใจได้เพราะฉะนั้นช่วงแรกเรายังต้องเข้าไป support เขาอยู่ตลอดเวลาเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้เขาสองแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้เขาเช่นถ้าเด็กไม่เรียนรู้ล่ะแล้วเราจะช่วยเขาให้ดึงเด็กมาได้ยังไง แรกๆครูก็เข้ามาช่วยนะคะครูเข้ามายืนคุมเลยว่าอย่าดื้อนะอย่าดื้อนะผ่านไปประมาณ2อาทิตย์ครูถึงจะวางใจแล้วก็ปล่อยได้ นั้น การที่เราเอาตัวเราเองอะค่ะเข้าไปอยู่กับเขาตลอดระยะเวลาที่เขาทำงานมันจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเขาเองได้ด้วย2ก็คือจัดการหน้างานได้ด้วย3คือเป็นพี่เลี้ยงอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าพอเราเห็นเด็กแล้วค่ะอสม.ไม่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้เองในช่วงต้นงั้นเราต้องเข้ามาวางแผนว่าเอ้ยวิธีการนี้มันเริ่มไม่เหมาะกับเด็กแล้วนะงั้นเราจะปรับแผนการสอนยังไงในทุกๆวันอย่างเงี้ยค่ะช่วงแรกจะทำงานหนักหน่อย พอเข้ามาสู่ระยะที่อยู่ในห้องเรียนแล้วอันนี้จะง่ายขึ้นนิดนึงเพราะว่าเด็กจะยังรู้สึกว่าอยู่ในโรงเรียนต้องมีระเบียบวินัยเนาะครูก็ยังช่วยได้ช่วงต้นก็มาเข้าใจเด็กเหมือนกันค่ะต้องเข้าใจไปพร้อมๆกับอสม.ออกแบบกระบวนการที่มันเหมาะสมกับเด็ก ตามช่วงวัย เข้าไปสอนออกมา feedback กันกลับเข้าไปสอนใหม่แล้วเกิดอะไรขึ้นหน้างาน เปลี่ยนกันตลอดเวลาอันเนี้ยสิ่งสำคัญที่จะทำให้อสม.รู้สึกว่าทำงานได้จริงแล้วอยากอยู่กับเรานานๆคือการเข้าไป support เขาการเข้าไปอยู่เคียงข้างเขาคล้ายๆที่บอกว่าเอ้ยเราเป็น facilitator เราเป็นโค้ชนะไม่ใช่เป็นหัวหน้างานเขาที่จะแบบเอ้ยต้องทำแบบนั้นแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆในการทำงานกับอสม.ค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์นกการเข้าไปอยู่เคียงข้างแล้วก็คอยสนับสนุนนะคะเพื่อจะ ไปด้วยกันทำงานไปด้วยกันนะคะอาจารย์หมวยเชิญเพิ่มเติมในประเด็นนี้ค่ะอาจารย์หมวย
ค่ะก็คือเหมือนอย่างที่บอกอะค่ะก็คือต้องมีระบบ ที่คอยช่วยเหลือน้องๆอะค่ะก็จะมีครูพี่เลี้ยงแล้วก็ทางเราเองอะค่ะที่พอเขามีปัญหาอะไรเราก็จะพร้อมเข้าไปช่วยเหลืออะค่ะ แล้วก็มีกระบวนการที่ คอยติดตามถามไถ่อะค่ะว่ามีปัญหาอะไรในช่วงไหนต้องการการสนับสนุนเรื่องอะไรค่ะ
เคยมีปัญหาที่แบบติดขัดจนไม่สามารถแก้ไขได้ไหมคะในพื้นที่แล้วเขาก็ คือต้องระดมกำลังค่อนข้างเยอะมาช่วยกันทำเนี่ย
คือจริงๆต้องเล่านิดหนึ่งพอดีในพื้นที่แถว สวนผึ้งตะนาวศรีอะค่ะ ตอนช่วงที่ เข้าไปทำงานในโรงเรียนหรือจัด คู่ขนานระหว่างโรงเรียนกับหย่อมบ้านนะคะ <coughs> เราไม่สามารถที่จะหาคนในพื้นที่ที่มีการศึกษาสูงได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะใช้คนที่จบม.3 ม.6 เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะขาดความมั่นใจในเรื่องของคอนเทนต์หรือเนื้อหาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าในตัวการจัดกิจกรรมเสริมอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเสริมสร้างเรื่อง เนื้อหาให้เขาเตรียมความพร้อมให้เขานิดนึงอะค่ะเพราะว่าเหมือนเขาเองก็เรียนมานานแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็จะติดต่อกันผ่าน LINE ค่ะก็จะมีกลุ่ม LINE ถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็จะ คุยกันในกลุ่มได้ค่ะ
น้องแอบเติมประเด็นพี่หมวยอีกนิดนึงค่ะ
ค่ะ
โชคดีที่ ต่อให้เขาไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรจบการศึกษาไปนานเราอาจจะลืมค่ะแต่บังเอิญโชคดีได้คนที่เป็นแม่คนมา เขามีลูกเล็กๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราชวนเขาทำก็คืออยากสอนลูกให้เป็นแบบไหนล่ะ อยากให้ลูกได้เรียนรู้แบบไหนเพราะฉะนั้นจัดกระบวนการแบบนั้นแหละแล้วก็เข้าใจเด็กให้เหมือนเข้าใจลูกอันนี้ค่ะทำให้มันขยับไปข้างหน้าได้จริงๆแบบที่ไม่ได้เป็นครูแค่สั่งการแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เห็นภาพเลยค่ะอาจารย์นก ภาพชัดเจนมากเลยค่ะอาจารย์หมวยกับอาจารย์นกมองตอนที่ช่วงที่เข้าไปทำงานกับอาสาสมัครอสมเนี่ยค่ะนะอาสาสมัครการศึกษาหมู่บ้านเนี่ยค่ะอาจารย์มีวิธีการประเมิน ผลว่า ระหว่างทางเนี่ยความสำเร็จเนี่ยค่ะ เกิดขึ้นในระดับไหนเนี่ยค่ะอาจารย์ประเมินด้วยรูปแบบไหนบ้างคะ
พี่ตอบก่อน
อาจารย์หมวยก่อน เชิญค่ะ
ก็ประเมินเราจะใช้ระบบประเมิน 360 องศานะคะ ก็คือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดอะค่ะกับงานของอสม.เริ่มจากตัวอสม.ค่ะประเมินตนเอง แล้วก็จะมีครูพี่เลี้ยงที่ประเมินการทำงานของอสม.ค่ะ แล้วก็จะเป็นผู้ปกครองอะค่ะที่เราเข้าไปสอนตามหย่อมบ้าน อันนี้เราก็จะใช้วิธีการสัมภาษณ์ผู้ปกครองอะค่ะว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างกับการที่มีอสม.เข้ามาทำงานในชุมชนค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นความเห็นจากผอ.โรงเรียนนะคะว่า พอโครงการดำเนินไปแล้ว ข้อดีข้อเสียของโครงการเป็นยังไงบ้างอะค่ะ อันนี้เราจะทำโฟกัสกลุ่มกับผู้บริหารโรงเรียนค่ะ แล้วก็มีอสม.กับทางเราเองด้วยอะค่ะ ก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันค่ะ
ของนกมีประเมินอสมประเมินตัวเองเราประเมินอสมค่ะแล้วก็ นักเรียนประเมินตัวเองแล้วก็อสมประเมินนักเรียนจะมี 2อันยังอาจจะไม่ครบ360แบบจันหมวยแต่ว่าสิ่งที่ทำคือเริ่มประเมินตั้งแต่ต้นโครงการเลย
อืม
แล้วก็กลางทางแล้วก็ปลายทางว่าเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่เราประเมินไปที่ตัวตนไม่ใช่องค์ความไม่ใช่ตัวคะแนนที่เด็กจะได้
อืม
ยกตัวอย่างของเด็กก่อนนะคะสิ่งที่เด็กประเมินตนเองก็คือในทุกๆครั้งที่จบกิจกรรมเราใช้กระบวนการ reflection เป็นหลัก เขาต้องตอบได้ว่าสิ่งที่เขาทำกิจกรรมมาตลอด1ชั่วโมงของเขา2ชั่วโมงของเขาเขาได้เรียนอะไรบ้างเขารู้สึกอะไรและเขาจะเอาไปประยุกต์ใช้อะไรบ้าง
อืม
นั้นสิ่งที่เราเห็นช่วงต้นๆเนี่ยค่ะเด็กจะประเมินแค่ความรู้สึกรู้แค่นั้นน่ะไม่รู้อ่ะก็สนุกอ่ะหรือไม่ชอบเลยหรือครูดุจังเลยแต่พอมาในช่วงกลางๆไปจนถึงปลายอะค่ะเด็กเริ่มประเมินแล้วเชื่อมกลับไปได้ว่าสิ่งที่เขาทำกิจกรรมมาตลอดทั้งชั่วโมงเนี่ยเขาเกิดการเรียนรู้เรื่องอะไร แล้วเขาจะเอาไปใช้ทำอะไรต่อ อันนี้สิ่งที่เห็นในตัวตนเด็กได้ชัดนั้นมันส่งต่อไปถึงเรื่องถึงการกระบวนการคิดในตัวเขาทั้งกับการใคร่ครวญในตัวเองแล้วก็กับเรื่องราวที่เขาเรียนนั้นเราเห็นการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ของเด็กได้ชัดค่ะ ในส่วนของอสม.อย่างที่บอกว่า เราไม่ได้ตั้งเป้าว่าเขาจะต้องไปเป็นครูแต่เขาต้องเกิดการพัฒนาตัวเองอะไรบางอย่างนั้นสิ่งที่เราเห็นคือเขากลับมาวิเคราะห์ตัวตนของเขาได้ชัดมากขึ้นเขารู้ว่าอะไรที่ยังเป็นจุดอ่อนจุดแข็งของเขาแล้วเมื่อเขาไม่ทำงานกับเราเนี่ยเขาจะไปพัฒนาเรื่องไหนอย่างน้อยๆเรื่องของการวางแผนชีวิตเขาจะได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะการทำงานเขาได้มากขึ้น ส่วนของผอ.เนี่ยพอเราลงไปคุยเนี่ยผอ.ทุกโรงเรียนชอบหมดเลยค่ะเพราะว่าเราลงไปช่วยแบ่งเบาภาระเนาะแต่ว่าสิ่งที่มันเห็นก็คือ เราเห็นผอ.ที่สะท้อนมันออกมาจากใจจริงๆว่าเขาชอบจังเลยที่มีใครสักคนเห็นว่าเขามีความเดือดร้อนอะไรบางอย่างแล้วมีคนลงไปช่วยมันทำให้เกิดกระบวนการบางอย่างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนมหาลัยแล้วก็ตัวชุมชนเนี่ยมันเกิดการผูกพันกันมากขึ้นกว่าที่เราเห็นว่าเฮ้ยเราจะบอกให้เขาทำอะไรสั่งการไปว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้นะฉันทำมาแล้วฉันประสบความสำเร็จนะแต่การที่เราเอาตัวเองไปอยู่กับเขาเนี่ยค่ะแล้วผอ.ประเมินอสม.กลับมามันเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวอสม.กับตัวโรงเรียนได้อย่างชัดเจนมากขึ้น
คุณมากค่ะภาพชัดเจนมากค่ะกำลังจะถามต่อเลยว่าเราวัดผลลัพธ์การเรียนรู้ของนักเรียนยังไงเพราะว่าช่วงสถานการณ์แบบนี้เราไม่สามารถที่จะสอนได้แบบธรรมดาแล้วเนาะแล้วก็ผู้สอนก็เปลี่ยนไปนะคะอาจารย์นกเล่าภาพว่าวัดด้วยกันสะท้อนนะคะให้เด็กสะท้อนเรื่องของเรียนรู้อะไรรู้สึกอะไรแล้วก็จะไปใช้ยังไงค่ะของฝั่งบ้านตะโกละฝั่งอาจารย์หมวยเนี่ยมีวิธีการวัดผลลัพธ์การเรียนรู้ที่คล้ายกันไหมคะ
ค่ะก็เราก็จะใช้การพูดคุยกับเด็กอะค่ะสะท้อนความคิดของเด็กออกมาแล้วก็มีให้เด็กอะค่ะประเมินทัศนคติของตัวเองค่ะต่อกิจกรรมการเรียนรู้อะค่ะว่าชอบไม่ชอบยังไงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ สะท้อนกลับมาค่ะ
ค่ะ น่าสนใจมากเลยค่ะอยากถามต่ออีกนิดนึงว่าแล้ววิธีการแบบนี้ค่ะเป็นที่ยอมรับของ กลุ่ม ศึกษานิเทศหรือว่า ผู้ที่ผู้อำนวยการพื้นที่การศึกษาในแต่ละพื้นที่มากน้อยยังไงคะ อาจารย์หมวยเล่าก็ได้ค่ะ
ค่ะพอดีตอนที่ทำโครงการนะคะก็ตอนนั้นยังไม่ได้แจ้งไปทางศึกษานิเทศอะค่ะแล้วก็ <chuckles> ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาแต่ท่านรู้จากผอ.โรงเรียนเนี่ยค่ะไปเล่าให้ฟังค่ะก็เลยหลังจากนั้นก็ค่อยได้มีการพูดคุยแล้วทางศึกษานิเทศก็บอกว่าถ้า ยังไงเนี่ยเหมือนคุยกันแล้วสามารถปรับระบบนี้ให้เข้าไปหา กับโรงเรียนได้อย่างเงี้ยค่ะก็สามารถทำงานร่วมกันได้ค่ะ
อันนี้ถามเผื่อคุณครูหลายๆโรงเรียนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้นะคะคุณครูสามารถ กดไมค์แล้วถามคำถามได้นะคะเพราะว่า บางพื้นที่เนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบนี้นะคะ อันนี้ต่อไปขอถามอาจารย์วีระเทพนิดนึงค่ะว่าอาจจะแนะนำให้คำแนะนำว่าถ้าเราจำเป็นต้องไปทำงานกับ เขาเรียกอะไรภาคปกครองใช่ไหมคะที่เป็นระดับชั้นแบบนี้ค่ะ น่าจะต้องเข้าแบบไหนอะคะเพราะว่ามีภาคส่วนที่เกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะค่ะอาจารย์
คือถ้าเป็นระบบราชการยังไงก็ต้องผ่าน ระดับขั้นคือแล้วแต่ว่าเขาจะ เขาเรียกอะไรนะอย่างเช่นถ้าโรงเรียนเนี่ยโอเคมันก็ต้องทำจดหมายถึง ผู้อำนวยการสถานศึกษาใช่ไหมโอเค รวมทั้งทางอะไรนะเขตพื้นที่อะไรพวกเนี้ยครับผมว่ายังไงก็เลี่ยงไม่ได้ แรกๆอาจจะต้องโทรคุยก่อน โทรคุยว่า มีความสนใจ ด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ทำหนังสือเป็นทางการเพื่อแจ้ง ลำดับขั้นในการทำงานนะครับ
นกใช้กระบวนการตรงนี้ค่ะ เส้นโค้งการเรียนรู้เพื่อการเปลี่ยนแปลงจะมีขั้นการนำเข้าขั้นกระตุ้นความสนใจสร้างประสบการณ์สรุปและประยุกต์ใช้อะค่ะกระบวนการตรงนี้ ไม่มีใครเคยถอดมันออกมาเนอะก็อย่างที่อาจารย์วีระเทพบอกไปเรียนมะขามป้อมมาใช่ไหมนกใช้วิธีการนี้มาตลอดแต่นกไม่เคยรู้ว่ามันมีทฤษฎีนี้อยู่จนไปเรียนที่มะขามป้อมก็เห็นค่ะทีนี้พอเราเอาเรื่องนี้เข้ามาใช้ไม่ว่ากับครูหรือกับอาจารย์ในมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยค่ะ มันยากมากเลยถ้าไม่เขียนแผนที่นี้ให้เขาเราก็จะบอกว่าเด็กไม่ได้มีความพร้อมที่จะเรียนนะต้องพาเขากลับมาอยู่ในระดับที่พร้อมจะเรียนรู้ก่อนก็ไม่มีใครเข้าใจภาษาเราว่าแปลว่าอะไรการพร้อมจะเรียนรู้นั่งสมาธิหรอนั่งสมาธิก็ต้องหลับตานับลมหายใจเข้าออกเนี่ยค่ะจริงๆพอโชว์ภาพนี้ให้กับครูเห็นเขาแล้วอีกอันนึงที่เราทำก็คือไม่ได้แค่โชว์ค่ะเราใช้กระบวนการเดียวกันในการจัดอบรมเพราะฉะนั้นเขาจะเริ่มเห็นว่าการนำเข้าไม่ใช่การนั่งสมาธิหลับตาแต่การแค่ให้เขากลับมาอยู่ในสภาวะพลังงานที่มันสมดุลน่ะสภาวะที่มันนิ่งหยุดจากการที่ไปวิ่งเล่นมาเหนื่อยๆให้มันมีความพร้อมที่จะเรียนก่อนค่ะแล้วก็พาเขาเข้ามาในการทำกิจกรรมอะไรบางอย่างเล็กๆก็ได้ที่จะพาเขาให้รู้ว่าเนี่ยเรากำลังจะเรียนเรื่องอะไรเช่นบางครั้งนกก็ใช้เรื่องของ ถ้าเป็นเรื่องของคณิตศาสตร์อาจจะเป็นการนับเลขตบมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แค่ อะไรนะนับเลขไปธรรมดาแต่ว่ามันทำให้เขามีสมาธิหรือตั้งคำถามบางอย่างเพื่อพูดคุยเชื่อมโยงกลับมาในสิ่งที่เรากำลังจะเริ่มเรียนเป็นกิจกรรมเล็กๆจากนั้นก็หาอะไรที่มันเป็นรูปแบบที่มันเยอะขึ้น จะเป็นโปรเจกต์จะเป็นกิจกรรมใช้เวลาสัก30นาทีให้เขาได้ลงมือปฏิบัติทำมันด้วยตัวเองตรงนี้ค่ะซึ่งขั้นของการสร้างประสบการณ์เมื่อโยงกลับไปเรื่องของการเรียนรู้เนี่ยหนึ่งคือให้เด็กได้ทดลองทำเนาะเสร็จแล้วก็ อันนี้เนาะทดลองทำเสร็จแล้วก็มาถามว่าสิ่งที่เขาทำเขาได้ทำได้เรียนรู้อะไรบ้างเขาเห็นอะไรบ้างก่อน จากการที่เขาเห็นได้ลงมือทำนั้นน่ะเขามีแนวคิดสรุปได้ไหมว่าเรื่องที่เขาทำมาเนี่ยเขาได้เรียนรู้อะไรบ้าง สุดท้ายก็เอาไปประยุกต์ใช้ ในชีวิตจริงหรือไปในเรื่องบทเรียนต่อไปเมื่อเราทำภาพนี้ให้อสม.เห็นเขาก็จะเริ่มวางแผนได้นะคะและทุกๆครั้งที่เราจะต้องชวนให้อสม.ทำก็คือต้องสรุปบทเรียนตรงนี้ให้ได้เพราะว่าเราพาทำกิจกรรมเล่นกันตลอดเลยร้องเพลงอะไรกันก็ไม่รู้ปั้นดินน้ำมันเมื่อมีผู้สังเกตการมาเห็นแล้วเราไม่มีขั้นนี้ค่ะ ต้องยอมรับว่าแรกๆผู้ปกครองก็อ้าวลูกฉันมานั่งเล่นอะไรกันปั้นดินน้ำมันไม่เห็นได้ความรู้ หรือครูก็ยังมีคำถามว่าทำอะไรกันอยู่ แต่เมื่อมันมีขั้นนี้ค่ะขั้นของการสรุปบทเรียนหรือ reflection จะทำให้เห็นได้ว่าเด็กได้เรียนรู้จริงๆนะและไอกระบวนการที่พาให้เขาลงมือทำเนี่ยมันเกิดองค์ความรู้ที่เด็กเขาสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเองไม่ใช่เราต้องไปนั่งบอกซึ่งกระบวนการตรงนี้จะทำให้ความรู้มันติดตัวเด็กไปมันไม่ลืมเพราะว่าถ้าเราบอกมันก็จะลืมเนาะอันนี้นกใช้จากนกเองเนาะใครบอกอะไรนกลืมหมดเลยแต่ถ้าได้ลงมือทำมันจะจำได้แม่น เสร็จแล้วมันสรุปแค่นั้นไม่ได้ค่ะพาเขาเชื่อมโยงกลับไปว่าแล้วถ้าหนูเอาไปใช้ในชีวิตจริงล่ะ จะทำอะไรมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเพิ่มพัฒนาทักษะชีวิตขึ้นมาในกระบวนการนี้ค่ะ นั้นอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะพาให้อสม.เขาเห็นได้ว่ากระบวนการที่ทำมันต้องทำอะไรไม่ใช่บอกว่าเอ้ยอย่าไปสอนเลคเชอร์นะต้องทำกิจกรรมแต่เราไม่ให้ขั้นตรงนี้เขาอะค่ะเขาดีไซน์ไม่ออกซึ่งขั้นนี้มีปัญหาหนักมากในช่วงต้นเพราะทำยังไงก็ดีไซน์ไม่ออกเราต้องเข้าไปเติมให้เขาทุกๆครั้ง สัปดาห์ท้ายๆอะค่ะเราจะเริ่มเห็นว่าอสม.ทำได้เองแล้วแล้วเอากระบวนการนี้ไปประยุกต์ใช้ได้จริงๆในขั้นตอนการสอนของเขา